สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Peddy Trader นะครับ ตอนนี้อยู่กับผมเวลาเกือบ สี่โมงเย็นครับ วันนี้วันจันทร์ที่ ยี่สิบห้า เมษายนนะครับ วันนี้ผมจะมาแชร์ในเรื่องของ Bid Offer นะครับ แต่ตอนนี้เดินทางมาถึง อี พี ที่ สี่ แล้วนะครับ ใครยังไม่ได้ไปดู สาม อี พี แรกนะครับ ลองย้อนกลับมาดูได้นะครับ เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ใต้คลิป ใน อี พี สี่ อี พี นี้นะครับ ผมจะพูดในมุมมองของการที่ว่าการนำ Bid Offer ครับ จากอะไรต่างๆนานาที่ผมได้พูดไปใน สาม อี พี แรกนะครับ มาใช้ในชีวิตจริง ว่าเราควรจะต้องปรับต้องดูตรงไหนบ้าง เหมือนเป็นการสรุปรวบยอดแล้วกันเนาะ โอเค ก่อนอื่นเลยนะครับ ผมต้องย้ำเหมือนเดิมนะครับว่า การที่เราเก็งกำไรนะครับ เราใช้กราฟเป็นตัวนำ เพราะฉะนั้น Bid Offer เนี่ยไม่ใช่สำคัญที่สุดครับ เป็นตัวที่สำคัญรองลงมา ก็จัดลำดับความสำคัญกันดีๆนะครับ ข้อแรกนะครับที่ผมจะพูดถึงวันนี้นะ ประเด็นข้อแรกอ่ะก่อนที่ผมจะไปพูดถึงนะครับ ถ้าสมมติว่า <laughs> โฆษณานิดนึง ถ้าใครสนใจเปิดพอร์ตนะครับ เข้ามาจอยกลุ่มกันหรือว่าสไตล์การเทรดแนวเดียวกันนะครับ เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ เปิดพอร์ตที่ลิงก์ด้านล่างครับ แล้วก็เดี๋ยวมีเจ้าหน้าที่ติดต่อไปนะครับ ข้อแรกครับ Bid Offer กับการใช้ในชีวิตจริง เราต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าหุ้นที่เรากำลังจะเทรดกำลังจะเล่นนะครับ เราเล่นหรือเราสู้อยู่กับผู้เล่นประเภทไหน เล่นกับใครอยู่ เออ ถ้าเล่นกับไฟเราก็จะได้รู้ใช่ไหมครับ เล่นกับใครในที่นี้ก็คือว่าในตลาดของเรานะครับ มันมีผู้เล่นอยู่ประมาณ สี่ห้า รูปแบบ ก็มีเช่น prop trade จบในวัน แล้วก็มีพวกสถาบันกองทุนต่างชาติ แต่ถ้าเป็นอย่างเช่นหุ้นเล็กนะที่ผมถนัดนะครับ ผมก็จะรู้แล้วว่าเนี่ยพวกนี้ครับ ผมส่วนใหญ่จะเล่นกับนักลงทุนรายใหญ่ เพราะว่าหุ้นขนาดมันไม่ใหญ่มาก สถาบันหรือต่างชาติคงจะมาซื้อมากไม่ค่อยได้ครับ เมื่อเรารู้เราก็เอาไปต่อยอดในข้อถัดไปที่ว่าเราจะกำหนดกลยุทธ์ในการเล่นกับเขายังไง ในการเล่นกับรายใหญ่ครับ จริงๆผมว่าเราไม่ต้องการชนะรายใหญ่นะครับ เราแค่ต้องการเกาะไปกับเขา ถ้าเขาเอาหุ้นขึ้นเราขอไปด้วย ถ้าเขาเอาหุ้นลงเราขอโดดลงก่อน เพราะฉะนั้นในการเล่นกับนักลงทุนรายใหญ่ในประเภทหุ้นกลางหุ้นเล็ก เราก็ต้องเข้าใจเกี่ยวกับจิตวิทยาในการลงทุนนะครับ มันเขาเหมือนเป็นเหลี่ยมกันนะเหมือนสู้กันประมาณนี้ และข้อถัดมาครับ ข้อที่สอง Bid Offer นะครับ ให้เราพยายามดูในจุดที่มันสำคัญนะครับ จุดสำคัญ จุดที่มันมีนัยยะ จุดสำคัญกันเช่น จุดที่กำลังจะเบรกกรอบสะสม หรือกำลังจะหลุดแนวรับผ่านแนวต้าน หรือ break all time high อะไรประมาณนี้ อย่างเช่น C-Face ตัวนี้ก็ให้ดูแถว สี่ บาทที่เขาขึ้นมา test หนึ่งครั้งครับ แล้วอีกครั้งหนึ่งเมื่อสักครู่ที่ผ่านเนี่ยขึ้นมา test อีกครั้งหนึ่ง เมื่อเราดูจุดที่สำคัญแล้วนะครับ เราก็เจาะเข้าไปว่า ไอการที่สมมติ C-Face ตัวนี้ที่มันซื้อผ่าน สี่ บาทไปนะครับ มันเป็นไม้ใหญ่ไม้เล็กแค่ไหน Bid Offer วางยังไง ก็ไปประมวลผลกันอีกทีหนึ่ง แต่ตอนนี้ครับ ณ ปัจจุบันครับ C-Face False Break ตรงนี้แล้วไหลลงมาแล้ว ข้อถัดไปข้อที่สามครับ ข้อที่สามก็คือเราควรจะต้องรู้ Bid Offer ของตัวที่เราจะเทรดนะว่ามันมีประมาณไหน อันนี้ผมเคยพูดไปใน อี พี แรกนะครับ ว่ามันสำคัญยังไง คือถ้าเรารู้ว่า เอ้ย อย่างเช่น C-Face เนี่ย ปกติ Bid Offer มันเท่าไหร่ ถ้าเรารู้ไว้มันจะได้เปรียบนะครับ ทำให้เรารู้ว่า เอ้ย ตรงเนี้ย bid หนา bid บาง แล้วมันเยอะเกินไปไหม มันน้อยเกินไปหรือเปล่า อย่างเช่นตรงนี้ bid หนึ่งล้านเนี่ย ผมก็ว่ามันก็เยอะไปหน่อยนะ ถ้าเทียบกับตรงที่ขึ้นมาแถวเนี้ย เพราะช่วงนี้ผมเทรดอยู่ผมจำได้มันไม่ขนาดนี้ คือถ้าเราไม่ได้จดไว้ไม่ได้จำไว้ เราก็ต้องสังเกตนะครับว่าขาแรกที่มันขึ้นเนี่ยมันเท่าไหร่ ขาแรกเช่นตรงเนี้ยมันขึ้นมาเนี่ยมันวาง bid offer เท่าไหร่ ขาสองตรงนี้เท่าไหร่ มันขึ้นเมื่อเช้าเท่าไหร่ คือไม่จดก็จำอ่ะ คือก็ต้องเลือกสักอย่างจดจำหรือสังเกตครับ ข้อถัดมาครับ ข้อที่สี่แล้วครับ ก็คือให้เราดูว่าจุดที่เราเข้าหรือจุดที่เราซื้อขายเนี่ย เมื่อเทียบกับ bid offer แล้วมันได้เปรียบหรือเสียเปรียบไหม ได้เปรียบก็คือว่าต้นทุนเราไม่ห่างจากชาวบ้านมาก ก็อย่างเช่นแบบการไม่ไล่ราคาครับ อย่างเช่นตรงแถวเนี้ยสมมติซื้อ สามจุดเก้าสอง เนี่ย มันมีกรอบสะสมอยู่แล้วทั้งวันเนี่ย คนส่วนใหญ่เขาก็ซื้อตรงนี้ใช่ไหมครับ จุดเบรกชัดๆก็ต้องต้องมีตรงนี้ ซื้อตรงนี้ก็อาจจะไม่ได้เสียเปรียบมาก แต่ถ้าเราไปซื้อไล่ราคาแถว สี่บาทสี่ สี่บาทสอง ครับ มันเกินจากจุดเบรกที่แบบ สี่บาทถ้วนไปก็อาจจะเสียเปรียบนิดนึง แล้วถามว่าตรงนี้ครับ ได้เปรียบไหม จริงๆราคาได้เปรียบของตลอดทั้งวันนะครับ แต่กราฟแล้วก็อารมณ์ตลาดเนี่ยอาจจะไม่ได้เอื้อละ อันนี้ก็ต้องไปประกอบกับปัจจัยอื่นไปด้วย ต่อไปข้อที่ห้าครับ ในการดู bid offer ให้เรามองมุมกลับนะครับ ให้ลองมองในมุมที่ว่า เราเป็นคนทำราคา ก็จะมีอยู่ สามสี่ รูปแบบที่ ส่วนใหญ่เราจะเจอนะครับ ก็คืออย่างเช่น แบบแรกเขาเนี่ย คนที่ทำราคาทำยังไงก็ได้ ให้หุ้นมันขึ้นไปเร็วแล้วก็ไวที่สุด โดยที่รายย่อยติดไปน้อยๆ ไอ้ประเด็นแบบนี้ส่วนใหญ่ก็คือการลากขึ้นแบบฟึด ฟึดเดียวอย่างเช่นพวก พวกหุ้นแบบงัดล่างครับ เอ ดี บี แล้วกัน อย่างเช่นแถวทรงตรงนี้ครับ ซูมกราฟให้ดูนะครับ เนี่ย จะเห็นว่าตอนขึ้นครับ ขึ้นเร็ว แล้วก็แรงมาก โพดเดียวมาก อันนี้คือเขาก็ไม่ต้องการให้เราได้ของไง เขาก็ทำขึ้นไปเลยทีเดียว แล้วพอเขาสุขสมอารมณ์หมายขายเสร็จหรืออะไรเสร็จก็ปล่อยไหลลงมา อันนี้เป็นยกตัวอย่างเฉยๆนะครับ อาจจะไม่ได้แบบอิงตรงกับชื่อหุ้น ชื่อหุ้นขนาดนั้นนะครับ เดี๋ยวผมเป็นเรื่องนะครับ อ่ะมุมมองคนทำราคามุมมองต่อมาก็คือทำยังไงก็ได้ให้คนกลัว ทำให้คนกลัวอย่างเช่น เช่น bid offer แล้วกัน คือบางครั้ง ไม่ตัวอย่างนี้อาจจะไม่ชัดนะครับ สมมุตินะสมมุติแล้วกันว่าเขาเจตนารมณ์ของคนที่เขาทำราคาเขาอยากเก็บของใช่ไหมครับ เห็นตรงเนี้ยคนจ้องจะซื้อกันละ เต็มที่แล้วอยู่ๆนะครับเขาวางฝั่งขวามาหนึ่งล้านหุ้นสมมุตินะวางมาหนึ่งล้านหุ้นเมื่อเราเห็นเราคิดยังไงครับเฮ้ยมัน มันต้องลงแน่เลยว่ามีคนมาวางขาย เราก็ขายทิ้งไปตรงนี้ใช่ไหมครับแต่ความเป็นจริงแล้วลักษณะเนี้ยครับช่วงหลังๆเนี่ยผมเจอบ่อยก็คือว่าเป็นการตบเอาของครับ คือ bid ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ bid กำลังดีกลางๆแต่อยู่โผล่ offer มาจากไหนไม่รู้มากมายมหาศาลมาวางปุ๊บแล้วพอคนพอคนเห็นนะครับมันก็มีความกลัวใช่ไหมครับก็จะขายฝั่งซ้ายราคาไหลลงมาพอไหลลงมาเขาได้หุ้นตามที่ต้องการเขาก็จะดึงกลับ อันนี้ก็คือเป็นรูปแบบของการตบเอาของ มุมมองของคนทำราคาอีกมุมมองหนึ่งก็คือว่าทำยังไงครับให้คนกล้า ทำให้คนกล้าก็อย่างเช่นการยัน bid ให้เคาะครับ เนี่ยตรงนี้ครับ ยัน bid มาสองช่องสามช่องให้เราเห็นว่าเอ้ย มันมีจำนวนเยอะว่ะ คนต้องการซื้อเยอะ แต่อย่างที่ผมบอก อี พี แรกว่าถ้าเขาอยากได้จริงๆทำไมเขาไม่ซื้อราคานี้หรือเขาไม่เคาะขวาไป มันก็แสดงให้เห็นว่าเอ้ยราคาตรงนี้ครับเป็นความต้องการซื้อที่ อาจจะจริงหรือไม่จริงก็ได้ เมื่อเรามองไปแล้วครับมันมีความน่าจะไม่จริงมากกว่าเพราะเขาอยากได้จริงๆเขาก็ซื้อไปแล้วเขาไม่มาตั้งรอหรอก ประเด็นถัดมาครับข้อที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้นะครับ ก็คือเมื่อเราซื้อหุ้นไปแล้วครับสมมติจุด breakout เลยก็แล้วแต่นะครับและราคาเราเนี่ยครับราคาปัจจุบันเนี่ยมันห่างจากต้นทุนเราพอสมควรหรือที่ผมชอบเรียกราคาลอยครับ ให้เราดู bid offer ให้น้อยลงนะครับเพื่อป้องกันการเมา อย่างเช่นสมมุติ ผมย้อนไป ซีเฟสแล้วกันนะ สมมุติว่าเราแบบ สุดยอดมากเราเล็งตัวนี้มันตั้งเช้าเลยเข้านี่เลย สามจุดสามสอง แล้วตอนนี้ครับสมมุตินะ ราคาไป สามจุดหกสี่ ห่างต้นทุนแบบหลายช่องมากแล้วคือเราแบบขายตรงไหนก็กำไรแบบนี้คือดู bid offer น้อยลง หรือแทบไม่ต้องดูเลยก็ได้ครับแล้วก็ราคามันจะไปไหนก็ไปรอสัญญาณขายเมื่อไหร่ก็ค่อยขายอย่างเช่นสัญญาณขายของตัวเราคือแดงสองแท่งขายโอเคก็ค่อยขาย หรือเป็น big white big black หรือทิ้งไส้บนค่อยขายอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับแต่ละคนไป ก็คือเมื่อราคามันห่างจากต้นทุนเยอะก็ดู bid offer ให้น้อยลงแต่ถ้าสมมุติว่า เราเพิ่งซื้อ ตรงนี้ครับ สามจุดหกศูนย์ เนี่ยสมมติว่าจุดนี้เราวางแผนมานะ เราซื้อตรงเนี้ย แล้วราคายังไม่ไปไหนสักทีแบบนี้ ก็ต้องดู bid offer ด้วยนะครับ หัวข้อถัดมา ที่ผมอยากจะบอกก็คือบางครั้งนะครับ ถ้ากราฟมันดีกราฟมันสวย หรือมาพร้อมกลุ่มมากัน ทั้งพวกพ้องน้องพี่อย่างเงี้ยครับ bid offer บางทีผมไม่ได้ดูเลยนะครับ อย่างเช่นวันก่อนวันศุกร์ หรือ เออแถบประมาณวันศุกร์ครับ ไอ้กลุ่ม กลุ่มอาหารแช่แข็งกลุ่มอาหารทะเลนะครับ ซีเฟสมันนำมา ผมเห็น C เอ่อ ซี เอ็ม ตามผมก็หวดบางครั้งเนี่ยไม่ได้ดู bid offer เลย เห็นว่าเอ้ยมันพอเข้าออกได้ก็โอเคใส่ลุยเลย มันก็ย้อนไปข้อแรกที่ผมบอกว่าควรต้องดูกราฟก่อนเป็นอันดับแรก แล้ว bid offer เนี่ยมาประกอบ และหัวข้อสุดท้ายครับ ประโยชน์ของ bid offer ครับ เออผมพูดมาเนี่ยให้ระวังตรงนู้น ให้ดูตรงนั้นให้ทำอย่างนี้ แล้วประโยชน์ของมันจริงๆมันคืออะไร ข้อแรกครับ เราจะรู้ ว่าว่าใครเนี่ยกำลังทำอะไรอยู่ หรืออย่างเช่นใช้ ฟินันเซียก็จะง่ายหน่อยเพราะว่ามันจะมีบวกเข้าบวกออกถอด อะไรเงี้ยเราจะเห็นว่าเฮ้ยใครดึงหุ้นออกเท่าไหร่ใครวางเท่าไหร่ คือมันจะพอเดาได้ว่าเอ้ยถ้าคุณวางหุ้นเยอะๆวางมากๆถูกที่ถูกเวลา ก็อาจจะเป็นของรายใหญ่ แต่ถ้าเฮ้ยหุ้นกำลังจะลงแล้วมาช้อนซื้อเพิ่ม หรือมาเคาะขวาในจังหวะที่แบบมันเป็น sideway อย่างเงี้ยครับ ก็จะเป็นรายย่อยก็ได้ถ้าปริมาณหุ้นไม่ได้เยอะมาก ตีความไปได้หลากหลายรูปแบบขึ้นอยู่กับมุมมองของเรานะครับ ประโยชน์ข้อที่สอง bid offer เนี่ยครับ ด้วยความที่ มันเป็นความต้องการเสนอซื้อเสนอขายใช่ไหมครับมันยังไม่ได้มีการซื้อขายเกิดขึ้นจริงๆไอ้จุดตรงนี้ครับจะเป็นสัญญาณที่เร็วที่สุด เพราะฉะนั้นเวลาที่เราอ่านแนวโน้มอ่านมุมมอง บางทีดูดูด้วย bid offer ก็พอเดาภาพออกแล้วนะครับ พอดูได้ เพราะมัน เพราะถ้าเขาวางเงี้ยเอ้ยมันหุ้นมันจ่อจะไปนะ หรือถ้าเขาแบบเตรียมมาอย่างนี้เขาต้องการทำอะไร ก็เป็นการอ่านเจตนารมณ์ได้ และประโยชน์ที่สูงสุดนะครับของ bid offer นะครับ ก็คือจะมีประโยชน์มากสุดเลยเมื่อเรานำไปใช้ร่วมกับปัจจัยอื่นครับอย่างเช่นทรงกราฟ volume แล้วก็ timing ในการเทรดกลุ่มของหุ้นตัวนำตัวตาม อะไรต่างๆเนี่ยครับถ้าเราเอาไปประกอบรวมกันไปปรับใช้นะจะมีประโยชน์เยอะที่สุดเลย ทั้งหมดนี้ก็เป็นไอเดียที่ผมพอจะสามารถนึกออกแล้วก็แชร์ได้นะครับเกี่ยวกับมุมมองของ Bid Offer ในการนำไปใช้ในชีวิตจริง ท่านใดนะครับที่อยากมีคอมเมนต์ติชมหรืออยากให้ปรับปรุงตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์บอกมาได้นะครับหรือถ้าใครอยากเปิดพอร์ตเข้ามาจอยกลุ่มเพจสไตล์เดียวกันก็ คลิกลิงก์ด้านล่างกดเข้ามากันได้ครับ ส่วนวันนี้ช่อง Peddy Trader นะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับสวัสดีครับ